สวัสดีครับ โอ้โห โลกเรานี่หมุนเร็วมากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนไปทุกวันเลย บางทีก็ตามแทบไม่ทัน วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันเจาะลึกกันหน่อยครับ กับเทคโนโลยีที่แบบล้ำมาก ๆ ที่มันไม่ใช่แค่เรื่องในหนังแล้วนะ แต่มันกำลังจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่างการใช้จ่าย การทำงาน ไปจนถึงภาพใหญ่ ๆ อย่างเมืองอัจฉริยะ หรือแม้แต่ก้าวไปสู่โลกของควอนตัมเลย ที่แบบฟังดูซับซ้อน แต่ก็น่าทึ่งมากๆ ว่ามันจะเปลี่ยนโลกเรายังไง เริ่มกันที่เรื่องติดตัวเราเลย ทุกวันนี้กระเป๋าตังค์ในมือถือเนี่ย Mobile Wallet เดี๋ยวนี้แค่แตะสมาร์ทโฟนหรือนาฬิกา ก็จ่ายตังค์ได้แล้ว สะดวกสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปแบงก์หรือพวก Line Pay อะไรพวกนี้ หรือพร้อมเพย์ที่รัฐเขาก็หนุนเนอะชีวิตนี่แทบไม่ต้องพกเงินสดแล้วจริง ๆ
จริงด้วยค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเลยของการเปลี่ยนแปลงไปสู่เศรษฐกิจไร้เงินสด ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องสะดวกอย่างเดียวนะคะ แต่มันเชื่อมโยงกับการใช้ข้อมูลด้วย เพื่อจัดเสนอบริการที่แบบตรงใจเรามากขึ้นทำให้ไม่ใช่แค่ธนาคารละ แต่แบบผู้เล่นอย่าง Line Lazada อะไรแบบเนี้ยก็เข้ามาในสนามนี้แข่งกันน่าดูเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่อง AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เริ่มมาอยู่รอบตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่แบบสั่งงานด้วยเสียงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แต่เริ่มมีแนวคิดว่า เอ๊ะ AI จะมาช่วยจดโน้ตการประชุมให้เราได้ไหม หรือแบบปฏิทินอัจฉริยะที่ช่วยจัดการตารางเวลาให้เราเลย เหมือนมีเลขาส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ และประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือ AI เนี่ยกำลังจะพลิกโฉมการทำงานเลยนะคะ คือมีการประเมินกันว่า95%ของงานในไทยเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยใน 5 ปีข้างหน้า แม้ว่าบางงานอาจจะหายไป แต่มันก็จะเกิดงานใหม่ ๆ ขึ้นมาแทนที่ต้องการทักษะดิจิทัลสูงขึ้น อย่างเช่นคนดูแลระบบ AI หรือผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ไร้คนขับ มันไม่ใช่แค่การแทนที่ซะทีเดียวนะคะ แต่มันเป็นการทำงานร่วมกับ AI มากขึ้นด้วย เพราะงั้นการปรับตัวการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ
การทำงานร่วมกับ AI นี่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าให้ AI มาช่วยจดบันทึกการประชุมให้เนี่ย มันจะมีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวเยอะไหมครับ แบบว่าข้อมูลการประชุมมันก็สำคัญนะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อันนั้นคือความท้าทายสำคัญเลยที่เราต้องหาจุดสมดุลให้ได้ ระหว่างประโยชน์ที่เราจะได้ กับเรื่องความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูล ซึ่งมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ มีการกำกับดูแลที่ชัดเจน ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีนั่นแหละค่ะ
อ๋อครับทักเข้าใจเลย แล้วพูดถึงรถยนต์ไร้คนขับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ มีคนมองว่าอีกสัก10 ปีข้างหน้าเนี่ย คนอาจจะไม่ซื้อรถส่วนตัวกันแล้ว แต่ไปใช้บริการเรียกรถ หรือแบบรถเช่าไร้คนขับแทน มันคงเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางแล้วก็พวกโลจิสติกไปเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยแหละค่ะ คือหนึ่งในฟันเฟืองชิ้นสำคัญของภาพที่ใหญ่กว่านั้น ที่เราเรียกว่าเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ซึ่งต้องบอกว่า Smart City เนี่ยไม่ใช่แค่เมืองที่มีเทคโนโลยีเยอะๆนะคะ แต่คือเมืองที่นำเทคโนโลยี นวัตกรรม แล้วก็ข้อมูล มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ การจัดการเมือง ลดค่าใช้จ่าย ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในเมือง แล้วก็ความยั่งยืนเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่า ชีวิตในเมืองอัจฉริยะเนี่ย มันจะต่างจากที่เราอยู่ทุกวันนี้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องพลังงานนะคะ ก็อาจจะมีไมโครกริดหรือระบบไฟฟ้าขนาดย่อยในชุมชน ที่แบบผลิตไฟฟ้าใช้เองได้จากพลังงานหมุนเวียน หรือการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV อย่างจริงจัง หรือด้านการเดินทาง การวางผังเมืองอาจจะส่งเสริมให้คนเดิน หรือปั่นจักรยานได้ง่ายขึ้น ระบบขนส่งสาธารณะนี่ต้องเชื่อมต่อกันดีมากๆ ใช้แอปเดียววางแผนการเดินทางได้ครอบคลุมหมดเลยอะไรแบบนี้
อืม
หรือเรื่องความปลอดภัยก็อาจจะมีกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ ที่มันวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ไม่ใช่แค่บันทึกภาพเฉยๆนะคะ
โห ฟังดูเหมือนทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือการบูรณาการหรือ integration นี่แหละค่ะ คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ICT กับ Internet of Things หรือ IoT ที่แบบว่าอุปกรณ์ต่างๆ มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็คุยกันเองได้ เพื่อจัดการทรัพยากร ทั้งน้ำ ขยะ พลังงาน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงบริการต่างๆ ของภาครัฐ ที่เข้าถึงง่ายขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ หรือ e-service นั่นเองค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้จากเรื่องเมืองขอขยับไปสู่เรื่องที่อาจจะฟังดูซับซ้อนที่สุดของวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือควอนตัม อันนี้คือแบบมันคืออะไรกันแน่ครับ เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่ามันล้ำจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าจะลองอธิบายหลักการพื้นฐานแบบง่าย ๆ นะคะ ก็คือการที่เราพยายามเข้าไปควบคุม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติที่มันแปลกประหลาดมาก ๆ ของอนุภาคที่เล็กจิ๋วระดับอะตอมเลยค่ะ คือหัวใจของมันคืออนุภาคพวกนี้มันทำตัวแปลกๆ ค่ะ คือมันอยู่ได้หลายสถานะพร้อม ๆ กัน นึกภาพเหมือนเหรียญที่กำลังหมุนอยู่กลางอากาศ ยังไม่รู้จะออกหัวหรือก้อย พอเราควบคุมความแปลกตรงนี้ได้เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดความสามารถใหม่ ๆ ที่คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้เลยค่ะ
โห ฟังหลักการแล้วก็ยังทึ่งอยู่เลยครับ แล้วความสามารถใหม่ ๆ ที่ว่าเนี่ยครับ มันจะมาช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เราได้บ้างครับในชีวิตจริง
โอ้โห ประโยชน์นี่มีมหาศาลเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือความปลอดภัย การสื่อสารเชิงควอนตัมแล้วก็การเข้ารหัสควอนตัมหรือ QKD เนี่ย มันใช้หลักการของควอนตัมมาสร้างระบบความปลอดภัยที่แบบ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกแฮ็ก ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในยุคที่ข้อมูลคือสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ
ครับครับสำคัญมาก
อย่างที่ 2 คือพลังการคำนวณค่ะ คอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมาก ๆ ได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันแบบเทียบกันไม่ติดเลย อย่างเช่น การคิดค้นยาหรือวัสดุใหม่ๆ การหาเส้นทางโลจิสติกส์ที่ดีที่สุด หรือแม้กระทั่งแก้ปัญหารถติดที่มันซับซ้อนมากๆ ก็อาจจะทำได้ค่ะ
โห แก้รถติดได้นี่สุดยอดเลยครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 คือการวัดที่แม่นยำสุดๆ พวกเซ็นเซอร์ควอนตัมจะทำให้เราวัดค่าต่างๆ ได้ละเอียดกว่าเดิมมากๆ เช่น นาฬิกาอะตอมที่มันเที่ยงตรงสุดๆ ซึ่งอันนี้จำเป็นต่อระบบนำทางอย่าง GPS หรือ GNSS ให้มันแม่นยำขึ้นไปอีก หรืออาจจะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่วินิจฉัยโรคได้ไวกว่าเดิมมากๆ ค่ะ
ฟังดูมีศักยภาพเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วประเทศไทยเราล่ะครับ มีความพร้อมหรือมีแผนจะลุยเรื่องนี้แค่ไหนครับ
เรามีแผนแล้วค่ะ เรียกว่าแผนที่นำทางเทคโนโลยีควอนตัมของประเทศไทย หรือ Thailand Quantum Technology Roadmap ตั้งเป้าไว้เลยว่าจะสร้างองค์ความรู้ พัฒนาคน แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาของประเทศ อย่างด้านการเกษตร การแพทย์ หรือการจัดการทรัพยากร มีเป้าหมายใหญ่คืออยากเป็นผู้นำด้านนี้ในอาเซียน แล้วก็ติด top 5 ของเอเชียให้ได้ภายใน 10 ปีค่ะ
โห เป้าหมาย top 5 เอเชียนี่ท้าทายมาก ๆ เลยนะครับ อะไรคืออุปสรรคใหญ่ที่สุดที่เราน่าจะต้องเจอในการจะไปให้ถึงจุดนั้นล่ะครับ
แน่นอนว่าท้าทายมากค่ะ อุปสรรคหลักๆ เลยก็คือเรื่องการลงทุนที่ต้องต่อเนื่องนะคะ ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็การวิจัย และที่สำคัญที่สุดเลย คือการสร้างบุคลากรค่ะ คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านนี้ ซึ่งมันต้องใช้เวลาแล้วก็การวางแผนระยะยาวเลยค่ะ
น่าติดตามมาก ๆ ครับ สรุปแล้วเทคโนโลยีที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่างมือถือ AI ไปจนถึงเมืองอัจฉริยะ แล้วก็เทคโนโลยีสุดล้ำอย่างควอนตัมเนี่ย โอ้โหกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตสังคมเศรษฐกิจเราไปอย่างมหาศาลจริง ๆ เป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และก็ขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะว่า ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งแบบนี้ อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่สังคมเราควรจะต้องตระหนัก แล้วก็เตรียมพร้อม เพื่อให้แน่ใจว่านวัตกรรมเหล่านี้จะถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตจริง ๆ สร้างความเท่าเทียม แล้วก็นำไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การเพิ่มความสะดวกสบายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้โห เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อกันยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ